Surprise, motherfucker.
มีเกมหนึ่งที่ผมจะมานำเสนอท่านผู้ชมนะคือหน้าตาโนอุดม <laughs> อ่าไม่ใช่โนอุดมนะครับมันคืออาเบะม่วงนะครับอ่าเกมนี้เป็นเกมที่ แฟนคลับสร้างขึ้นมาแล้วจากว่ากระแสเกมนี้ดังมากนะดังหน่อยไว้สัตว์เอ้ยเหี้ยตัดมันตัดตาเบี่ยวนู้นกูจะจะไงอ่ะเออ กูจะทำไงอ่ะว่า เออเชื่อหลงตามันได้เหรอว่ากูจะอ่อนโยนให้มึงยังไงไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมันตาบ่นเหี้ยอะไรมีปากพ่อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบะ นะครับผมก็จะมาเล่นเรื่องมาเลยนะเป็นเกมที่แฟน fan art เอ้ยไม่ใช่ fan art พ่อหรือแฟนเกมมาทางสร้างให้นะ เอ่อจะเป็นมุมมองแบบว่า Slender Man นะครับอืม yeah bitch โอ้โหโปสเตอร์ <laughs> ไอเบะม่วงนี่ขึ้นเต็มเลยเว้ย โอ้โห สองหน้าเลยครับพี่ หน้ามันหล่อไงวะ นะโน้ตอุดม <laughs> ใครแม่งคิดว่าสัตว์ <laughs> นี่ก็ผีไรหน้านะ Slender Man จำได้หรือเปล่า ลูกตา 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 โอ้ย ประตูนี้ เข้าไปเลยดิ ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรวะ โอ้โห กูดูว่ากูดูว่าเบะสัตว์มีอาการเฟรมเฟรมเลือดเตะ frame load ไอ้สัตว์ frame rate ดิสัตว์ frame load พ่อง ตกเล็กน้อยนะครับ ไม่เล็กก็กลัวเยอะ เฮ้ยมึงจะไปกันไหมไอ้เบะ แอนตุดให้ สัตว์เอ้ยโดนตุยตูดขึ้นมาไงล่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยเปิดไปได้ซะเลยเปิดไหนวะ โอ้ยเปิดไหนวะเหี้ย กลับมาได้ด้วย มันเปิดยังไงวะครับเนี่ย มันเปิดไม่ได้แม่งโอ้ย มันเปิดประตูไม่ได้ค่ะ เอ้ยไอสัตว์เปิดได้เนี่ยว่ะไอ้เหี้ย นั่นกูรู้เลยหยิบหยิบกุญแจไปจะเป็นไงกูรู้เลย มันต้องบอกก็รู้นะมันต้องบอกก็รู้ อึ๊บ มีเบรมาไหมไม่มีเว้ย โอ้โห frame rate นี่โคตรตกเลย frame rate นี่โคตรตกเลยเว้ยแม่งเอ้ย โอ้โหหน้ามันหล่อเราขนาดนั้นเหรอ หล่อขนาดนั้นเหรอ ไปครับผมจำได้เลยห้องนี้ โอ้โห ห้องสมุด แน่นอนครับ แน่นอนมึง แน่นอน มันต้องมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น โอ้ยไม่กล้าเข้าเลยกู เอ้ย กุญแจ นั่นไง สัตว์ได้ มาแล้ว โอ้ โอ้โหโอ้โหตัวยังใหญ่ โอ้ โอ้ โอ้โหวิ่งเร็วอะโอ้ โอ้เฮ้ยโอ้โหเดินผ่านหน้าไปอีก โอ้โห ไอ้สัตว์มันจะตุยตู้กูไหมเนี่ย จะตุยตู้กูไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตุยตู้กูไหมเนี่ย อย่าตุยตู้นะคะอย่าตุยตู้นะคะไอ้เบะม่วงนะไอ้โด งามโดนงามโนอุดมใครมันสร้างแต่งขึ้นมาวะเฮ้ยเตียงนอนนี่ว่า อืมเตียงที่ไอ้ไมก้าไมก้าเพราะมิกะโดนนะ อืม really nice nice โอ้ ไอ้เฮียมันต้องมีผ้ามึงขึ้นเลยวะผ้ามึงนี่เต็มเต็มเต็มฝาผนังเลยนะกูพูดจริงแต่จะจริงกับข้าวเลย โอ้แสงไฟมันเยอะไปไหนวะ frame rate นี่อาการตกโคตรเยอะเลยเนี่ย มันจะมีอะไรโผล่มาหากูไหม โอ้โหสัส ไม่เข้าแล้วไม่คงไม่เข้าไหมแล้วค่ะ ไม่คงไม่เข้าแล้วค่ะไม่คงไม่เข้าแล้ว อะไรวะ โอ้ยกับ frame rate นี่มันแบบว่าสุดยอดนะ frame rate นี่ <coughs> โอ้โหให้ให้ให้กูเปิดไอ้กล่องพวกนี้เหรอแม่งเอ้ยสัตว์แล้วคิดถึงใจกูบ้างไหมว่ากูอยากเปิดไหมไอ้เหี้ยทั้งสามกล่องเลยสัตว์เอ้ยแม่งมันดิควยเอ้ย ไม่มีเว้ย อ่าผมว่าต้องอันนี้อ้าวไม่มีไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งมันดีมันก็บ้า โอ้กุญแจไม่นั่นไง นั่นไง นั่นไงอ้า เอ้ยไอ้เบ๊ะ หน้ามึงขึ้นเต็ม โอ้ ไอ้เหี้ยหน้ามึงแบบหน้ามึงหล่อนะเลยสัตว์เอ้ยหน้ามึงหล่อนะเฮ้ยไอ้โหนอุดมหน้ามึงโหนอุดมชิบหายเลยสัตว์เอ้ยแม่งตุยตูดกูตุยตูดกูกูไม่ยอมตุยตูดโหนอุดมนี่โหนอุดมตุยตูดกูไอ้เหี้ย กูฆ่ามึงแน่กูฆ่ามึงแน่ กูฆ่ามึงแน่ กูเนี่ยกูทำแล้วไอ้เหี้ยเบ๊ะ ไอ้เหี้ยเบ๊ะกูทำแล้ว กูรู้ทันมึงแล้ว กูทำมึงแล้ว กูรู้ทันมึงกูรู้ทัน เร็วเร็ว เร็วเอาชิบหายอ่ะ เออแม่งมึงเอ้ยสับเฮีย ควยไอ้เฮียเป้แม่งมึงดิเฮียแม่งเอ้ยเอาแล้วผ่านมาได้เฉย อ๋ออ๋อเข้าใจนะเข้าใจคิดเนาะ อืมเบะอย่ามาเลยเว้ยกูโดนเว้ยโอ้โหห้องนี้จำได้ไหมครับ ห้องไอ้อะไรวะห้องไอ้มันมีเปียโนแล้วเช็ดเช็ดผ้าอะไรเนี่ยมันโผล่มาเลย จำได้ไหม ฮะจำได้ไหมคะ โอ้โห ถึงกับขั้นหลอนเลยทีเดียวนะนี่ โอ้สมุนนี้ไม่กล้าเข้ามาเลย ไม่กล้าเข้ามาเลยเขาเอ้ยไม่กล้าเข้ามาเลยโอ้ เฮ้ยออกไม่ได้อีก เชี่ย เอา เอาล่วงให้กูเออ เออดีดีมีกลไกแบบนึงเนาะ เท่ว่ะเฮ้ยเท่กูชอบกูชอบ very nice โอ้ยอย่าเบะมาเว้ยมีเบะไหมมีเบะไหมกลัวไหมกลัวไหม ไม่ใช่ไม่กลัวนะเว้ยเฮ้ยไม่มีเบะผมไม่กลัวหรอก เสียงวิ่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 งมานี่วิ่งหนีจะเปิดเปิดเลยนะ เฮ้ยมันมันต้องไปทางไหนเว้ย ทางนี้ถ้าเกิดมีเบรกขึ้นมาแล้วกูทำไงไอ้สัตว์ไอ้สันดานไอ้เหี้ยโอ้โหประตูแม่งก็เปิดได้อ๋ออะไรวะ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเหี้ยวะสัตว์ ดิวโดพ่อมึงเหรอดิวโดพ่อมึงสีดำไอ้สัตว์เลย มันคือเหี้ยวะดิวโดพ่อมึงสีดำ อ่าสำรวจห้องนะตอนนี้ อึ๊บไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยไอ้ป้า ไอ้เหี้ยมึงหน้ามึงอ่อนโยนใครเหรอไอ้สัตว์หน้ามึงบาดบาดเบลเนี่ยทำหน้าอ่อนโยนใส่กูนะมึงไอ้เหี้ยกูจะทนไม่ไหวกับมึงแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เบ๋แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยจะฆ่ามึงไอ้สัตว์เอ้ย แม่งเอ้ยกูจะทนไม่ไหวกับมึงแล้ว ไอ้สัตว์เลยแม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบ๋ไอ้สัตว์เลยแม่งมึงดิสัตว์ เว้ย แม่งมึงไอ้สัตว์เอ้ยกูจะไม่เจ็บจับแล้วดิวโดมึงอีกแล้วไอ้เหี้ยพ่อมึงโผล่มาไอ้สัตว์กูไม่กล้าเปิดประตูเหี้ยแล้วแม่งเอ้ยไม่มีคันโยกอีกไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีคันโยกไอ้เหี้ย แม่งมึงไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งดิวโดพ่อมึงไอ้หยิบแม่งไอ้สัตว์สีดำ เอ้ยทนไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย กดแม่ง เดี๋ยวแม่งวิ่งวิ่งวิ่งมาอีกไอ้สัตว์ เสียวดูด่าชิบหายไอ้เหี้ยมันโผล่มาหน้ามึงหวานเดียวตรงไอ้เหี้ยหน้ามึงโดนอุดมชิบหาย <laughs> ใครแม่งคิดไว้ไอ้สัตว์ โอ้ เฮ้ย ทางเปิดให้เราแล้ว ทางสว่างเอาไปไม่ได้เอาติดโอเคไปแล้วละ โอ้ มันมันอยู่ห้องนู้นเว้ย มันอยู่ห้องนู้นเว้ยมันอยู่ห้องนู้น เอาเอาไอ้สัตว์ อะไรมึงโอ้โอ้ตกใจแม่มึงเอ้ยหน้าหมูเบือดเบี้ยว เฮ้ยไอ้เหี้ย ตามตูดกูมานะมึง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย นั่นไงมึงเอ้ยกูเสียวเลยเหี้ยแม่งแม่งมึงดิโอ้โหทางซิกแซกโอ้ โอ้โอ้โอ้ Holy shit เอาไปแล้ว ไอ้สัตว์ มึงไปแล้วมึงก็ไม่ยอมบอกกูไอ้เหี้ย พ่อมึงดิ ไอ้สัตว์เอาพ่อมึงเอาพ่อมึง พ่อมึงพ่อมึงตัวเย็นไอ้เหี้ยเบะ กูจะฆ่าพ่อมึงให้ดูดิเหี้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย เดี๋ยวกูเจอพ่อมึงนะมึงนี่กูมาทำผิด ออกไปไม่อ๊ะ ไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเบะเอาเริ่มใหม่เลย ไอ้สัตว์โอ้ยมาถูกห้องเลยอีกเลยดอกเอ้ยกูต้องเริ่มใหม่สัตว์ไอ้เหี้ยเบะ ห้องมันดิไอ้เหี้ย ห้องมันตัวเย็นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทำกูเริ่มใหม่กูต้องมานั่งกดปริศนาใหม่ไอ้เหี้ยแล้วเอากูกดแล้วทำไมไม่ไม่ขึ้นวะ โอ้ยออกมาได้ด้วยเฮ้ยออกมาได้ด้วยเฮ้ยออกมาได้ด้วยเฮ้ยออกมาได้ดีมากแล้วไปเปิดกลไกห้องนู้นเลยครับแล้วก็มาห้องนี้ครับแล้วก็ ตาย ใช่ไหม กูทันมึงเลย เอาไม่ตายเว้ยเฮ้ยเจ๋งไว้สัตว์ เจ๋งไว้สัตว์ เจ๋งไว้เหี้ย โอ้โหห้องนี้นี่เองครับโอ้โหยังหล่อเลยพูดเจ๋งเลยนะนี่ ว้าวไอสัตว์ปริศนาอีกแล้วไอ้เหี้ยพ่อมีปริศนาไอ้เหี้ยเบะ อะไรมึงเนี่ยฮะ อะไร ไว้ถูก ขาวถูกขาวถูก อ๋อเอ้ยใช่ใช่ใช่ ไอ้ขาวผิดอะไรวะ ขาวผิดอะไรเนี่ย โอ้ เขียวถูก บูถูกฟ้าถูก แดงผิด ม่วงถูกเอ้าไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวคราวนี้เอ้ยเอ้าไอ้สัตว์แล้วแม่งมันก็เปลี่ยนเอ้าเอ้าเอ้า ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนเอาใหม่นะ ผิดขาวผิดขาวผิด อ่าเขียวถูก อ่าเขียวถูกใช่ไหม อ่าฟ้าก็ถูก แดงผิด สีม่วงถูกเหี้ยอะไรวะ กดแม่งมั่วเลยสัตว์เอ้ย เอาไม่ถูกไอ้เหี้ย อือ อือ เอา ไม่เปิดไอ้สัตว์ อ๋อ เอ้าเฮ้ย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  เฮ้ยเอ้า หน้ามึงหลอนนะเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยอีกแล้วนะมึงไอ้สัตว์กี่รอบแล้วไอ้เหี้ย โอ้สัญชาตญาณนะปกติขาวเว้ย นั่นไงถูกด้วยขาวขาวผิดเยอะกูกดแม่ง แน่ อ๋อไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วมันจะไปไงวะไอ้สัตว์เอ้ย พ่อมึง อ๋อ โอ้โอ้โหโอ้โห มีลูกกระตาด้วยมีลูกกระตาด้วยมีลูกกระตาด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห มีลูกกระตงลูกกระตาด้วยเว้ยมันจะไปยังไงอ๋อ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 เอาเฮ้ยเอาเอาเอา เอาเฮ้ยเอาเอาคุณปลอดภัยแล้วตอนนี้เอา ปลอดภัยแล้วเอา เอาจบแล้วเอาไงขอบคุณที่เล่นเอา จบแล้วเอาแค่นี้มึงจบเอาไอ้สัตว์มึงไม่ได้ยาวไอ้เหี้ยเบะไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยหน้าหน้าหวานเบี่ยวหน้าหวานเบี่ยวเป็นไอ้เหี้ยครับบ๊ายบายแล้วจบโอ้เสกไอ้เบะ